แม้ว่าในฤดูกาลนี้ครับทางด้านของอาร์เซนอลจะออกสตาร์ทได้ไม่ดีเพราะในช่วง 3 นัดแรกที่ผ่านมาพวกเขานั้นทำไม่ได้เลยแม้แต่ประตูเดียวและก็ยังเสียไปถึง 9 ประตูครับแต่ทุกคนก็ต่างรู้กันดีว่าฤดูกาลนี้มันยังอีกยาวไกลและยังมีเวลาอีกมากมายครับที่ทำให้พวกเขานั้นกลับมาอยู่ในอันดับที่พวกเขานั้นควรจะอยู่อย่างไรก็ตามครับหากไม่ได้มองถึงฟอร์มการเล่นในช่วงต้นซีซั่นแต่มองย้อนกลับไปในการซื้อขายนักเตะของอาร์เซนอลในช่วง 2-3 ตลาดที่ผ่านมาอาร์เซนอลพวกเขาเป็นหนึ่งทีมที่มีการเสริมทัพได้อย่างน่าสนใจมากที่สุดยกตัวอย่างเช่นซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับพวกเขาใช้เงินเกิน100ล้านปอนด์ในการดึงตัว 5 นักเตะเข้ามาแต่รู้หรือไม่ครับว่ามีคนคนหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังดีลการซื้อขายของนักเตะปืนใหญ่นับตั้งแต่ปี 2019 เป็นต้นมาซึ่งคนที่ทาง Soccersuck TV กำลังพูดถึงอยู่นั้นก็คือเอดูไปดูกันครับว่าเอดูเขาซื้อใครเข้ามาในทีมแล้วคุ้มกันบ้างให้ทุกคนตาม Soccersuck TV ไปดูกันได้เลยครับ โดยในตลอดหลายซีซั่นที่ผ่านมาครับทางด้านของอาร์เซนอลพวกเขาได้เลือกทางด้านของเอดูให้ทำงานอยู่เบื้องหลังการซื้อขายนักเตะภายในทีมของอาร์เซนอลและนับตั้งแต่ที่เขานั้นเข้ามาทำงานในปี 2019 ครับทางด้านของเอดูเขาดึงแข้งเข้ามาร่วมทีมถึง 19 คนและค่าตัวของนักเตะทั้งหมดรวมกันเนี่ยก็สูงถึง 355 ล้านปอนด์เลยทีเดียวครับรวมถึงซัมเมอร์ที่ผ่านมาที่ทางสโมสรนั้นใช้เงินไปสูงถึง 142 ล้านปอนด์ในการดึงตัว 6 นักเตะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นในรายของนูโน่ ตาวาเรส ทาเคฮิโร่ โทมิยาสุ อารอน แรมเดลส์ มาร์ติน โอเดนการ์ด อาเบิร์ต โลคองกา และก็เบนไวท์ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าการปิดดีลเยอะขนาดนี้จะมีใครที่ประสบความสำเร็จกันบ้างแต่หากมองย้อนกลับไปในตลาดรอบอื่นครับก็ต้องบอกตามตรงครับว่ามีแข้งที่ประสบความสำเร็จเช่นกันซึ่งวันนี้ Soccersuck TV จะพาไปดูกันครับว่าตลอดหลายฤดูกาลที่ผ่านมามีดีลไหนที่ทางเอดูดึงเข้ามาร่วมทีมและประสบความสำเร็จเอาเลยครับไม่เสียเวลาตาม Soccersuck TV ไปดูกันได้เลยครับ โดยที่ในดีลแรกก็คือทางด้านของคีแรนเทียนี่ 25 ล้านปอนด์จากเซลติกทางด้านของเทียนี่ครับถือว่าเป็นแคนดิเดตกัปตันทีมในอนาคตของอาร์เซนอลเลยทีเดียวเพราะฟูลแบ็กทีมชาติสกอตแลนด์คนนี้ครับทำผลงานได้ดีนับตั้งแต่ย้ายมาจากเซลติกและด้วยค่าตัวที่ไม่สูงมากนักบวกกับฟอร์มการเล่นช่วงที่ผ่านมาเรียกได้ว่าเขาอาจจะเป็นนักเตะที่คุ้มที่สุดก็ว่าได้ซึ่งถึงแม้ว่าจางเทียนี่ครับจะได้รับอาการบาดเจ็บเป็นระยะระยะแต่เขาก็สามารถครองใจแฟนบอลของเดอะกันเนอร์ภายในระยะเวลาอันสั้นด้วยทีเด็ดจากการวางบอลยาวของเทียนี่นั่นเองแหละครับ คนต่อมากาเบรียล มาร์ติเนลลี่ 6 ล้านปอนด์จากอีทัวโนแน่นอนครับว่าการที่เอดูเขาเป็นคนบราซิลการมี connection มองหานักเตะฝีเท้าดีจากแดนแซมบ้านั้นไม่น่าจะใช่เรื่องยากนั่นจึงทำให้ในตอนนี้ครับเราจึงได้เห็นในรายของกาเบรียล มาร์ติเนลลี่เข้ามาอยู่ในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมถึงแม้ว่าในตอนแรกหลายคนนั้นอาจจะยังตั้งแง่ครับว่าไอเด็กคนนี้นั้นมันเป็นใคร แล้วทำไมทางด้านของอาร์เซนอลถึงยอมควักเงินถึง 6 ล้านปอนด์ในการคว้าเขามาจากทีมในระดับเยาวชนของบราซิล แต่พอเมื่อวันเวลาได้ผ่านไปครับด้วยศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวของมาร์ติเนลลี่ก็เริ่มที่จะฉายแววและเจิดจรัสออกมาจนถึงขั้นที่ถูกยกย่องว่านี่เป็นยอดอัจฉริยะแห่งศตวรรษจากกุนซือของทางลิเวอร์พูลอย่างเยอร์เก้นคล็อปรวมถึงรุ่นพี่ในระดับตำนานอย่างโรนัลดินโญ่ถึงตอนนี้จึงไม่มีใครบอกแล้วครับว่าเงิน 6 ล้านปอนด์ที่จ่ายให้กับอีทัวโนเป็นการสิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์นั่นเองเลยครับคนสุดท้ายมาร์ตินโอเดนการ์ด30 ล้านปอนด์จากเรอัลมาดริด ชื่อของมาร์ตินโอเดนการ์ดนี่คือนักเตะที่โด่งดังมาอย่างยาวนานตั้งแต่ระดับเยาวชนจากสโมสรดังแถบสแกนดิเนเวียก่อนจะย้ายมาร่วมทีมเรอัลมาดริดตั้งแต่มีวัยไม่ถึง 20 ปีด้วยซ้ำครับแล้วว่ากันว่าในรายของโอเดนการ์ดนี่คือเป้าหมายแรกของมิเกลอาร์เตต้าที่เขานั้นต้องการจะดึงตัวมาเสริมทัพให้ได้ในซัมเมอร์นี้หลังจากเป็นหนึ่งในนักเตะที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในการยืมตัวเข้ามาและแน่นอนครับว่าทางเอดูก็ทำให้ความฝันของอาร์เตต้านั้นสำเร็จโดยการจ่ายเม็ดเงินราวๆ 30 ล้านปอนด์ให้กับทางเรอัลมาดริดแล้วก็ดูเหมือนว่าฝีเท้าของโอเดนการ์ดคงไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้วเขาเข้ามาขับเคลื่อนสร้างสรรค์เกมรุกให้กับทางอาร์เซนอลรวมถึงเป็นจอมทำแอสซิสต์ต่อจากเมซุตโอซิลที่ย้ายออกไปอีกทั้งด้วยวัยเพียงแค่ 22 ปีครับโอเดนการ์ดเขายังมีเวลาอีกยาวนานที่จะพิสูจน์ตัวเองแต่หากนับฟอร์มที่ผ่านมาก็ถือได้ว่าเขาเป็นอีกหนึ่งคนที่เอดูดึงเข้ามาและประสบความสำเร็จไม่น้อยครับ และนี่ก็คือดีลทั้งหมดที่เอดูดึงเข้ามาและประสบความสำเร็จกับทางอาร์เซนอลและเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างสามารถคอมเมนต์และพูดคุยกับ Soccersuck TV ไว้ใต้คลิปกันได้เลยครับเอาละครับสำหรับวันนี้ Soccersuck TV ต้องลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ